โอ้ย ลืมปิดไมค์ <laughs> ขออภัยหลายๆลืมปิดไมค์ เสียงดังเข้าหมดเลย สวัสดีสวัสดีบ่าวคำหลาครับ กำลังลองไลฟ์แล้วมันมีฟังก์ชันเปลี่ยน background ข้างหลังได้ผมก็เลยลองดู สวัสดีครับบ่าวคำหลา ขออภัยเมื่อสักครู่เดินออกไปล้างจานล้างปากกินข้าวแล้วก็ลืมปิดไมค์เสียง คากเสียงอะไรก็ดังเข้ามาเลยขออภัยหลายๆเด้อ ลืมว่าไลฟ์สดอยู่แล้วไม่ได้ปิดไมค์ เดี๋ยวนี้ YouTube มันมีฟังก์ชันให้ใส่ background ข้างหลังได้ครับ โดยที่ตรงหน้าไลฟ์สดมันจะมี สลับกล้องใช่ไหมข้างบนก็คือสลับกล้อง แล้วก็ไมค์ ปิดเปิดไมค์แล้วก็ปรับ retouch แล้วก็ติ๊กข้างล่างมามันจะมี ทำไฮไลท์ retouch แล้วก็จะมี รูปสัญลักษณ์คนจางๆเนี่ย มันจะมีอยู่ว่าใส่ background หรือไม่ใส่ถ้าเราไม่ใส่มันจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผมสลับกล้องนี่สลับกล้องกลับมานะครับ สวัสดีน้ำตาลครับคุณป้าแจ่ม กำลังลองเล่นฟังก์ชันใหม่ของ YouTube ครับป้าแจ่ม ในหน้าไลฟ์เนี่ยข้างบนจะเป็นมุมตัวหมุนกล้องใช่ไหมแต่ไปมันจะหมุนกล้อง นะฮะ แล้วข้างล่างก็คือสัญลักษณ์ไมค์ก็คือปิด แล้วก็เปิดไมค์ แล้วก็ข้างล่างสัญลักษณ์ไมค์มันจะเป็นรูปไป รูป พลุอ่ะแล้วก็แตะมันจะเป็นฟังก์ชัน retouch ปิดเปิดอะไรเงี้ย แล้วก็แตะที่ลูกศรข้างล่างลงอีกนิดนึงมันจะมี สัญลักษณ์รูปม้วนฟิล์มก็คือทำไฮไลท์ใช่ไหมแล้วก็เปิดแฟลชเปิดอะไร แล้วก็จะมีฟังก์ชันเปิดแฟลชนะเปิดไฟเปิดแฟลชได้ถ้าเราใช้กล้องหลังนะ แล้วก็ปิดไฟได้นะปิดแฟลชได้ คลิกที่ลูกศรแต่ถ้าเป็นรูปคนที่เป็นรูปคนจางๆเนี่ยรูปคนจางๆเนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชัน ใส่ green screen เราสามารถเลื่อนได้ว่าจะเอารูปอะไรใส่นะครับ เมื่อก่อนมันจะมีแต่ในพวกแอป StreamYard นะครับ เราเอารูปใส่ก็ได้นะครับรูปใส่เรารูปเรา รูปอะไรเราใส่ก็ได้นะครับ นี้เราตัดสลับกล้องกลับมาเราก็จะอยู่ มันก็จะเป็น background อยู่ข้างหลังเรานะ อันนี้เป็นฟังก์ชันใหม่ที่ YouTube ที่มันอัปเดตนะครับ ผมเพิ่งจะสังเกต ไม่รู้มันมีมานานหรือยังตั้งแต่ตอนอัปเดตใหม่ๆ มันก็จะมีสัญลักษณ์ข้างบนด้านบนมันก็จะเป็นรูปแตะเพื่อเปลี่ยนกล้องใช่ไหมแตะปุ๊บมันก็จะเป็นกล้องหลังใช่ไหมสวัสดีพี่ลายครับ แต่กล้องอีกทีนึงก็จะเป็นกล้องหน้ากลับมาใช่ไหมแล้วข้างล่างตัวสลับกล้องก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปไม้นะแล้วแตะมันก็คือการปิดไมค์ใช่ไหม และข้างล่างของรูปไมค์มันจะเป็นรูปพลุอยู่ เราแตะมันก็จะเป็นการ retouch หน้าเราให้มันหน้าเรียวหน้าใสอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะ มันจะมีลูกศรชี้ลงอยู่นิดนึงเราแตะลงไปมันก็จะมีรูปคนจางๆอยู่ กับไอตัวทำไฮไลท์นะครับเดี๋ยวผม